นี่ต้นที่ aspace ME บางนาเนี่ยมีพื้นที่ส่วนกลางให้แพมกับเพื่อนๆเมาส์กันไม่รบกวนเวลาที่ต้นต่อโมเดลด้วยนะ กลางคืนน่ะนอนแช่น้ำดูดาวด้วยกันเห็นดาวทุกคืนเลยนะชอบอะดิ หืม ต้น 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 เอ้ย เบื่อเบื่อขับรถอีกนิดเดียวก็ถึงทะเลแล้วแถมเวลาที่แพมต้องไปต่างประเทศให้ต้นขับรถไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิอ่ะก็แค่สิบห้านาทีเอง
อือฮึ
แล้วที่เด็ดนะใกล้เมกะบางนาสุดๆจะดูของแต่งบ้านร้านหนังสือ หรือจะไปหลับในโรงหนัง โอ้ยสบาย บางนาบางนาบางนา บางนานะ <laughs> เรียบร้อย